ประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับกุมคดียาเสพติดรวม สองแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบหก คดี ผู้ต้องหา สองแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้า ราย รวมมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้า ล้านบาท ช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาถึงปัจจุบัน สาม แก๊งซิ่งฝ่าแนวกั้น จับกุมผู้ต้องหา สาม คน พร้อมของกลางยาบ้า สามล้านสองแสนเม็ด จับกุมผู้ต้องหา สาม คน พร้อมของกลางยาบ้า สองล้านเม็ด เจ็ด จับกุมผู้ต้องหา หนึ่ง คน พร้อมของ
ครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ทางผม รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงยุติธรรมท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เลขาธิการปปสท่านผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด และผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ วันนี้เรามาร่วมแถลงข่าว ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า รัฐบาล ในชุดที่ผมเป็นหัวหน้ารัฐบาลนี้นะครับ ได้ให้ความ ใส่ใจกับเรื่องของการปราบปราม และก็ป้องกันนะครับ ถึงภัยยาเสพติดที่กำลังคุกคามประเทศ มาโดยตลอด ซึ่งทำให้มีผลกระทบต่อความมั่นคงและสภาพสังคม ตั้งแต่ผมยังดำรงตำแหน่ง แต่เพียงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ผมก็ได้ แสวงหาความร่วมมือ กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงาน อื่นๆที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นปปส นะครับ ก็เราก็ได้บูรณาการรูปแบบ การปฏิบัติการอย่างเต็มกำลัง พร้อมที่จะ ทำการ เป็นศัตรูกับผู้ค้าและผู้ผลิตยาเสพติด ซึ่ง ในช่วงสองปีที่ผมอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย นะครับ ก็ได้มีการ จับกุม แล้วก็ยึด ของกลางเป็นจำนวนมาก ตลอดจนได้ดำเนินคดี และ นำของกลางนะครับไป ทำลาย แต่ว่า ได้มากเท่าไหร่ก็ยังไม่ สามารถทำให้ ความพยายามของผู้ค้าเนี่ยมันลดลงไปได้ ผมยังจำได้ว่า ยังเคยได้รับรายงานจากทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สมัยที่ท่านยังเป็นรองผบตรอยู่ ท่านท่านก็ได้แจ้งว่าอย่างน้อยสิ่งที่เราพวกเราได้ร่วมกันทำไป มันก็ ส่งผล นะครับให้เกิดอุปสรรคอย่างมากมายสำหรับกระบวนการค้ายาเสพติดนะครับมีการเปลี่ยนแปลง เส้นทางการขนถ่าย ยาเสพติดมีวิธีการสลับซับซ้อนมากขึ้นซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าการแทรกแซง นะครับแล้วก็ปราบปรามของเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ต้องถือว่า มีผลอย่างมากทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้อง มีความสามารถเหนือกว่าผู้ค้าผู้ผลิต นะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในขณะเดียวกัน ก็จะมีการ แสวงหาจะมีจะมีความร่วมมือเกิดขึ้นระหว่าง ฝ่ายตำรวจและฝ่ายปกครอง นะครับตาม พื้นที่ในต่างจังหวัดตามอำเภอต่างๆเพื่อที่จะยกระดับการจัดการปัญหานี้นะครับให้ ให้ครบทุกมิติตลอดจนแสวงหาความร่วมมือระหว่างประเทศ นะครับที่จะ ทำให้การ ป้องกันปราบปราม การค้ายาเสพติด นะครับเกิดประสิทธิภาพสูงสุด วันนี้ ทางท่าน ผู้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสำราญนวลมา ท่านก็ได้แจ้งว่าของกลางที่อยู่ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นส่วนที่จับได้ตั้งแต่รัฐบาลของผม ได้เข้ามา ทำหน้าที่บริหาร ประเทศก็คือตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับก็ต้องขอขอบพระคุณในความร่วมมือของทุกๆฝ่าย เราเราไม่ได้จับแค่นี้นะครับเราก็จะดำเนินการต่อไปแล้วผมก็หวังว่า ในขณะนี้ที่ผมมีความรับผิดชอบ ทั้งในตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยและด้วยความสัมพันธ์ความผูกพัน นะครับ ในทางส่วนตัวกับ คณะผู้บริหารสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่ง เราไม่ได้เพิ่งมารู้จักกัน ในหน้าที่การงานแต่เรารู้จักกันมานานแล้วนะครับมีความ ร่วมมือกันมา ครั้งแต่ในอดีตนะจนเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่า ด้วยการสนับสนุนและการให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันนะครับ การป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลชุดนี้โดยความร่วมมือของหน่วยงานทุกฝ่าย จะเกิดประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้นอย่างแน่แท้นะครับก็ ขออนุญาตในส่วนของผม มีเรื่องที่จะแจ้งให้กับผู้สื่อข่าวแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
การปฏิบัติการ ที่ได้แสดงต่อหน้าสื่อมวลชนในวันนี้ครับก็ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้บอกครับเป็นการปฏิบัติที่เริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน แต่ด้วย นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล แล้วก็ นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่ได้มอบให้กับสำนักงานชาติ ในการบริหารราชการ เปิดปฏิบัติการ ยุทธการสกัดยาเสพติดได้ถึง เก้า เครือข่าย นะครับได้ผู้ต้องหามา สิบหก คนด้วยกัน
นะครับในการสกัดกั้นยาเสพติดที่จะไม่ให้เข้าประเทศ แล้วก็มีครั้งบชปสนะครับที่สกัดกั้นระหว่างเส้นทางในการลำเลียง คดีสุดท้ายครับของสายตรวจการพิเศษหรือหนึ่งเก้าหนึ่งต้องมาจากพี่น้องประชาชนที่ ที่โทรแจ้งเข้ามานะครับก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้องสื่อมวลชนไปถึงพี่น้องประชาชนที่โทรแจ้งข่าว
จากสี สีของยาเนี่ยครับนี่น้ำยามาฟิตเนี่ยเป็นสีใส ถ้า เป็นเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าจริงเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนจากสีส้มเป็นน้ำตาลโดยเร็วครับ เช่นเช่นเดียวกับไอซ์ครับไอซ์เนี่ยครับที่จับกลุ่มมานะครับ ถ้าเป็นไอซ์หรือเมทแอมเฟตามีนเนี่ยครับมันจะเปลี่ยนจากสีส้มเป็นน้ำตาลโดยเร็วเช่นกันแต่ว่าไอซ์เนี่ยจะมีปริมาณนะครับบริสุทธิ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เป็นยาไอซ์สี่ร้อยแปดกิโลกรัมครับเคตามีนยี่สิบเก้ากิโลกรัม เคสนี้นะครับผู้ต้องหา ตอนหลังจากทราบแล้วได้สืบสวนสอบสวนไม่ได้รับบาดเจ็บมาก่อนเหตุ ครับดี
ไกลไกลสอนครับไกลสีไกลสีไกลสอน
ส่งผลมาที่จังหวัดสมุทรสาคร กลุ่มนี้เป็นกลุ่มวัยรุ่นอายุยี่สิบยี่สิบเอ็ดไม่คือในกลุ่มนี้เป็นรถนำแล้วรถแล้วรถ รถนำคือคอยเวลาเจอด่านจะคอยบอกรถขนว่ามีด่านคอยหลบไปจุดพักตามรีสอร์ทหรือว่า หยุดพักระหว่างทางคอยด่านเลิกเราค่อยต่อ อันนี้ อันนี้ได้ ไม่ได้ รัฐบาลก็ เคสนี้ได้ หนึ่งแสน แบ่งกันนะครับมีเคสเคสหกแสนหกแสนเม็ดเนี่ยเคสนี้ครับ เป็น คนหนึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ ก็ต้องขังครับต้องขัง ยาเสพติด
รถนำก็มีของ
อ่านี่นี่รถต่ำครับนี่รถนำครับผม
อ๋อรถต่ำ
ลูกระเบิดอยู่ในรถนำ
ต้องมีรถนำ นี่รถนำ
ปราจีนบุรีครับปรากฏว่าพบว่ามีความเคลื่อนไหวที่จังหวัดนครปฐมครับในการสืบสวนก็พบถึงจุดที่เก็บยาเสพติดครับซึ่งห่างจากจุดกลุ่มนักคนร้ายครับได้เข้าไปในที่เก็บยาเสพติดครับและได้มีการได้มีการ แยกกันพักบริเวณรีสอร์ทและใกล้ๆครับพักจุดสืบ แล้วก็ยายาไอซ์ห้าร้อยกิโลกรัมครับส่วนในการทำงานนี้ค่อนข้างจะยากลำบากในการขยายผลเนื่องจากคนร้ายเนี่ยใช้ระบบในการติดตามตัวครับ
ครับกราบเรียนท่านอธิบดีท่านผู้บังคับบัญชาครับผมพลตำรวจตรีวุฒิพงศ์จิตครับผู้การตำรวจ ชายแดนภาคสองครับขออนุญาตเรียนครับ ครับเป็นนี้ครับเป็นงานที่จะเอาคนมารอรับอีกครั้งหนึ่งครับก็ได้ทำการเดินลาดตระเวนตรวจครับครับสองร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมครับก็ได้เฝ้าเฝ้าอยู่ หรือว่าข้างในครับก็
นัดกันมา คนไม่มา
คนไม่มาครับ
แต่ว่าคน รู้
ครับ
ของของเราเนี่ย